สวัสดีครับ
Good morning, everybody. My name is Athiya Fat, as representative of Ban Muang Sai under the Office of Education Area, Phetchaburi Primary School, K one, which located at Tha Reng Ong Sub-District, Ban Laem District, Phetchaburi Province. It is a great honor to welcome the teacher from Ban Ban Kato School under the Office of Education Area, Pattani Primary School, K one, Pattani Province. Thank you very much.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا، أنا اسمي نتوات كونسن، طالب في الصف الثالث من المدرسة الابتدائية، وكنت محصلا مدرسة بان مونساي. نحن نرحب باللجنة الملكية وكنت سرور. شكرا لكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงวรัญญาโพสี เป็นตัวแทนของนักเรียนโรงเรียนบ้านเหมืองไทรสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบุรีเขตหนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่ตำบลท่าแร้งออก อำเภอบ้านแหลม จังหวัดเพชรบุรีค่ะ เรารู้สึกเป็นเกียรติอย่างสูงที่ได้มีโอกาสต้อนรับค ณะครูจากโรงเรียนบ้านคาโต สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา ปัตตานีเขตหนึ่ง จังหวัดปัตตานีในครั้งนี้ค่ะ ต่อไปขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการ โรงเรียนบ้านหนองไทร ผอ.วัลลภ ล่าแหลม มากล่าวต้อนรับและบรรยายสรุปค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็ เพิ่งเข้าการประกวดถ้วยพระราชทาน ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับ ผลยังไม่เป็นทางการคือได้รองชนะเลิศลำดับที่หนึ่งนะครับ ก็ขออนุญาตแนะนำตัวเองนะครับผมนายวัลลภ ล่าแหลมนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองไทร นะครับ คนเป็นคนพื้นที่คือคนในอำเภอบ้านแหลมนะครับอยู่ในตัวอำเภอบ้านแหลม นะครับส่วนตัวนับถือศาสนาพุทธ นะครับที่อยู่ที่นี่ก็มีนักเรียนมีคณะครูก็นับถือศาสนาพุทธและศาสนาอิสลามคู่กัน เราอยู่ที่นี่มาผมอยู่ที่นี่ประมาณสิบสามปี นะครับก็พัฒนาเรื่อยมานะครับจากโรงเรียนที่ ไม่เคยมีอะไรเราก็พัฒนาเรื่อยๆโดยความร่วมมือของคณะครูทุกคนนะครับเดี๋ยวจะมีห้องโปรเจคเตอร์อยู่สองห้อง ห้องนี้หนึ่งห้องห้องข้างบนอีกหนึ่งห้องห้องนี้จะเป็นห้องสำหรับส่งเสริมกิจกรรมการอ่านนะครับ ในนักเรียนได้ได้เข้ามาอ่านหนังสือเราลงทุนพอสมควรห้องนี้ประมาณแสนกว่าบาท โดยความร่วมมือของชุมชนศาสนาพุทธกับศาสนาอิสลามนะฮะร่วมกัน ใช้งบแห่เทียนทั้งหมด สามหมื่นสี่พัน บาทติดเครื่องปรับอากาศสองเครื่อง นะครับคณะครูใช้เงินออก สามหมื่นเก้าพัน กว่าบาททำห้องนี้นะนะครับขออนุญาตนำบรรยายสรุปพอสังเขปนะครับ อันนี้เป็นความภาคภูมิใจสูงสุด นะครับโรงเรียนได้เคยได้เข้าเฝ้าทูลละอองพระบาท นะครับสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เมื่อพระองค์ท่านเสด็จมูลนิธิชัยพัฒนา ที่ตำบลทะแลงนี่นะ ซึ่งทางมูลนิธิ ได้คัดเลือกโรงเรียนเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาท ซึ่งเป็นเกียรติอันสูงสุดของคณะครูนักเรียนทุกคนนะ ได้มีโอกาสเข้าเฝ้าอย่างใกล้ชิดได้เฝ้าทูลละอองพระบาทได้ นำเสนอกราบทูลนะครับ ภารกิจของโรงเรียนซึ่งโรงเรียนเป็นลูกข่ายของมูลนิธิชัยพัฒนาที่นี่นะครับ โครงการสามดีก็คือห้องสมุดสามดีเราเนี่ยนะ ยึดมั่นประชาธิปไตย นะครับ democracy นะฮะ decency แล้วก็รัฐฟรีนะครับมีคุณธรรมความเป็นไทยห่างไกลยาเสพติดสิ่งที่น่าเป็นห่วงขณะนี้คือยาเสพติดมีระบาดค่อนข้างสูงสูงมากต้องยอมรับว่าสูงจริงๆนะครับแต่เราพยายามปกป้องโรงเรียนให้ให้ดีที่สุดแล้วนะ นะครับ อันนี้เป็นกิจกรรมพี่โอปันปันน้ำใจของโรงเรียนโอปานุสรณ์ซึ่งเป็นโรงเรียนประจำจังหวัดเพชรบุรีนะครับก็เข้ามา ส่งเสริมกิจกรรม นะ นักเรียนของเราได้ไปออกรายการของสสวทนะครับหลายครั้งนะฮะ ที่นี่ก็จะมีหน่วยงานเข้ามาจัดกิจกรรมบ่อยมากโดยเฉพาะอบตก็จะมาใช้เดือนละหนึ่งครั้งอันนี้เป็นกิจกรรมร่วมระหว่างโรงเรียนกับตำรวจนะฮะ นะครับเราได้โรงเรียนส่งเสริมสุขภาพจังหวัดทองเนี่ยสามปีซ้อน จนถึงปัจจุบันยังได้อยู่นะฮะ เราได้ตั้งแต่ปีสี่เก้าเรื่อยมานะ อันนี้เป็นโรงเรียนที่รับจากท่านผู้ว่าคือโรงเรียนสหกรณ์ดีเด่น นะครับ อันนี้กิจกรรมเผยแพร่เผยแพร่สู่กิจกรรมสู่ความสำเร็จอันนี้เราเคยนำกิจกรรมของโรงเรียนสหกรณ์เราไปแสดงที่ปทุมธานีนะอันนี้ไปที่ปทุมธานี นะครับเด็กไทยหัวใจเกษตรอันนี้ไปแสดง นะครับ อันนี้เป็นกิจกรรมของโรงเรียนห้องสมุดของเราจะใช้ระบบบาร์โค้ดทั้งหมดนะ ที่นี่จะใช้บาร์โค้ดทั้งหมด เด็กก็จะมีบัตรประจำตัวคนละหนึ่งใบ เวลาไปยืมหนังสือก็จะยิงที่บัตรและยิงที่บาร์โค้ดที่หนังสือหนังสือจะมีบาร์โค้ดทุกเล่มนะที่นี่เราทำไว้ระบบบาร์โค้ดทั้งหมด นะครับ นี่นี่คือสิ่งที่เราพัฒนานะครับ เอ่อ ก็ เดี๋ยวคณะครูเราคงจะแนะนำคณะครูด้านบนเนื่องจากว่าขณะนี้ท่านมาดูเนี่ยเรากำลัง เข้าสู่ใกล้ระยะการสอบที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่คือสอบป สองกับป สามครับ
ไม่ไม่ทราบว่าที่นี้มีวิทยากรสอนภาษา
มีสองท่านครับสองท่านท่านที่หนึ่งก็ให้สอนชุดท่านที่หนึ่ง นะคือครูดินติงไบ เป็นคุณครู ผู้ใหญ่ของพัฒนาอิสระ อีกท่านหนึ่งเป็นคุณครู ที่สอนอยู่ทางอาทิตย์ด้านล่าง นะครับสองท่านเราได้งบ สามหมื่นสอง นะครับก็จะสอนปกติเดิมเราใช้คนเดียวเราพยายามจะให้เขาเกิดมีการแข่งขัน ระหว่างครูศาสนาอิสลามด้วยกันเพราะฉะนั้นถ้าเรายึดคนเดียวมันก็ มันมีการแข่งขัน ถ้าเมื่อไหร่เราแพ็กเกจเราไม่ดีคุณภาพเราไม่ดีท่านเชื่อนะครับว่าไป แล้วโรงเรียนแถวนี้โรงเรียนเข้าเมืองก็อีกประมาณหกกิโลนะ วัดดอนแก่เตี้ยอนุบาลจังหวัด เพราะฉะนั้นต้องต้องสู้กันที่คุณภาพ วันนี้เทคโนโลยีเราสร้างขึ้นมาเนี่ยผมบอกแล้วว่าโรงเรียนไม่ไม่ได้แพ้เทคโนโลยีที่อื่น ห้องนี้ก็จะเปิดให้นักเรียนเข้ามาอ่านหนังสือทุกคนเข้ามาใช้นะ เราจัดชั่วโมงเข้ามาใช้แล้วกลางวันก็จะเปิดให้เปิดแอร์ทั้งวันนะครับคุณครูเวลาจะติววิชาก็จะใช้โปรเจคเตอร์ตรงนี้ โปรเจคเตอร์ข้างบนก็จะมีหนึ่งชุด เพื่อให้ครูใช้ได้สองห้อง นะครับ
แล้วอีกอย่างหนึงอยากจะเรียนถามท่านผอว่าวันศุกร์เวลาเด็กไปทำกิจกรรมทางศาสนาเนี่ย วิทยากรที่สอนนำเด็กไปเองหรือว่าเด็ก
ทางอบตจัดรถให้ ทางอบตก็จะเช่ารถให้เราก็นำเด็กไปที่มัสยิดพัฒนาอิสลาม นะครับ เราไม่ต้องไป ก็ที่นี่มีครูท่านอาจารย์เรียนที่เข้ามาเมื่อกี้นะเป็นครูสอนเป็นเป็นอิสลามก็จะนำนักเรียนไปด้วยก็ทำพิธีละหมาดด้วย ก็ พอรับทำพิธีละหมาดเสร็จก็ รับกลับมา ครับ ส่วนเด็กศาสนาพุทธ ก็ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะสวดมนต์ที่ศาลา จะมีพระอยู่ที่ที่ศาลา